เธอจากไปนานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่เสียงหัวเราะของเธอยังวนอยู่ในใจ ผมบอกตัวเองว่าผ่านมันมาได้ แต่พอเจอเพลงเก่ามันก็ยังไหวเอ็นทุกที ผมแกล้งทำเป็นไม่สนใจเวลาใครพูดถึง แต่ข้างในยังมีชื่อเธอที่คอยสะกดไว้โลกมันหมุนไปแต่ใจผมยังอยู่ตรงเดิมตรงวันที่เธอหันหลังแล้วไม่กลับมาอีก ใจมันยังจำถึงแม้เวลาจะพาเธอไกล ยังมีบางสิ่งในใจที่ลืมเท่าไรก็ไม่หาย You're still the reason I smile and cry เพราะความทรงจำมันไม่เคยตาย บางคืนก็ฝันเห็นเธออยู่ตรงข้างๆ แต่พอตื่นมามันก็แค่ลมเย็นผ่าน ความเงียบในห้องนี้มันพูดเสียงดังที่สุด มันบอกว่าผมยังรักทั้งที่ไม่ควรรักอีกแล้ว ผมพยายามเปิดใจให้ใครใหม่ แต่ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย รอยยิ้มของเธอมันเหมือนรอยสักในใจ ยิ่งพยายามลบ มันกลับชัดกว่าเดิม Yeah. Time doesn't heal if the heart still bleeds. บาดแผลบางแผลมันไม่หายด้วยเวลา ผมไม่โทษเธอไม่โทษโชคชะตา แต่แค่ยังลืมไม่ได้ว่าครั้งหนึ่งเคยรักมากแค่ไหน ผมไม่ได้อ่อนแอแค่ยังผูกพัน ไม่ได้อยากรอแต่ก็ยังไม่ไปไหน ทุกคืนยังฟังเพลงเดิมซ้ำๆเหมือนอยากฟังเสียงเธออีกครั้งผ่านทำนองนั้น ผมบอกตัวเองว่าให้พอเธอแต่ใจมันพูดกลับมาว่ายังไม่พร้อม ความรักมันเหมือนฝันที่ยังติดอยู่ในใจแม้ตื่นแล้วแต่มันยังไม่ยอมจางใจมันยังจำแม้จะอยากลืมเท่าไร เธอยังอยู่ในเพลงที่ผมเปิดทุกวัน I try to move on but I'm stuck in your eyes. ทุกครั้งที่หลับตาก็ยังเห็นภาพเราอยู่ตรงนั้น Yeah. บางทีการลืมไม่ใช่การหายไป แต่มันคือการเรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันยังไง ผมยังเดินต่อแต่เธอยังอยู่ในใจ ในแบบที่ไม่ต้องเจ็บแต่ก็ยังคิดถึงอยู่ดี ใจมันยังจำไม่ใช่เพราะไม่อยากลืม แต่พอทุกครั้งที่คิดถึงมันทำให้ผมยังเป็นผม You're a part of me I can't erase แม้วันหนึ่งผมจะไม่ร้องไห้และเธอ ก็ยังอยู่ในเพลงนี้เสมอ ก็ยังอยู่ในเพลงนี้เสมอ ก็ยังอยู่ในเพลงนี้เสมอ